บ้านทั้งสองหลังนี้หันไปในทางทิศใต้ที่อยู่ในองศาที่ส่งผลร้าย 2 ใน 3 ของทิศ ในฮวงจุ้ยยุค 9 จึงส่งผลให้อากาศที่ไหลผ่านผนังด้านซ้ายของตัวบ้าน ในทิศตะวันตกเป็นพลังงานที่ส่งผลร้าย อากาศที่ไหลผ่านหน้าต่างด้านขวา จากทิศตะวันออกเป็นพลังงานที่ส่งผลดี อากาศที่ไหลผ่านประตูหลังบ้าน ทิศเหนือเป็นพลังงานที่ส่งผลดี บ้านหลังซ้ายผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องนอน 1 และห้องนอน 2 มีพฤติกรรมชอบเปิดประตูห้องนอนเข้าไป แล้วเปิดแอร์นอนทันที โดยไม่เปิดหน้าต่างด้านใดเลย จึงส่งผลให้ห้องที่ได้รับพลังงานที่ส่งผลดีก็คือห้องนอนที่ 1 เพราะจากพฤติกรรมเปิดประตูห้องนอนรับพลังงานที่ส่งผลดีจากทิศหลังบ้านที่เป็นทิศเหนือ เข้าสู่ภายในห้องนอน ส่วนบ้านหลังขวา ผู้ที่อาศัยอยู่ในห้องนอนที่ 1 และห้องนอนที่ 2 มีพฤติกรรมชอบเปิดหน้าต่างรับลมเข้าห้องนอนเพื่อระบายความร้อน แต่ปิดประตูห้องนอนไว้เสมอ เมื่อจะเข้านอนจึงปิดหน้าต่างและเปิดแอร์นอน ห้องนอนที่ได้รับพลังงานร้ายของบ้านหลังนี้ก็คือห้องนอนที่ 1 ที่เปิดรับพลังงานร้ายจากหน้าต่างด้านซ้ายของตัวบ้านทิศตะวันตก รับพลังงานร้ายเข้ามาประจุอยู่ภายในห้องนอน จากที่ผมได้นำบ้านทั้งสองหลังที่หันไปในทิศเดียวกัน องศาเดียวกัน แต่พฤติกรรมผู้อยู่อาศัยแตกต่างกัน ก็จะเห็นได้ว่าพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านมีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แม้กระทั่งการตกแต่งภายในที่ใช้โทนสีเฟอร์นิเจอร์ หรือของตกแต่งบ้านที่วางในแต่ละมุมไม่เหมือนกัน แล้วส่งผลต่อวงจรพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านที่แตกต่างกัน นั่นหมายความว่าท่านไม่สามารถท่องจำได้ว่า บ้านหันไปทางทิศใต้จะเป็นบ้านที่ส่งผลดีในทุกๆหลัง เพราะองศาการไหลเข้าของพลังงานในทิศเดียวกัน มีความแตกต่างกันอยู่ถึง 45 องศา ก็จะส่งผลให้พลังงานที่ไหลเข้าไปมีความแตกต่างกัน หรือแม้กระทั่งบ้านที่หันไปในองศาเดียวกัน ก็ยังมีความแตกต่างกัน จากพฤติกรรมผู้อยู่อาศัยตามที่ผมได้นำเสนอมา ดังนั้นสิ่งเดียวที่ท่านจะทราบได้ว่าพลังงานฮวงจุ้ยภายในบ้านของท่าน จะส่งผลดีหรือร้ายอย่างไร ท่านจะต้องสังเกตและทดลองปรับเปลี่ยนด้วยตัวท่านเอง ครับ